บรรพบุรุษของไทยเรามีชื่อเสียงในด้านงานศิลปะการประดิษฐ์อย่างมาก โดยเฉพาะการประดิษฐ์ตกแต่งพวงดอกไม้ ใบไม้ ผลไม้ และวัสดุอื่นๆ เป็นที่ขึ้นชื่อมานานแต่โบราณกาลแล้ว แต่ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าได้มีการเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยใด คงเนื่องมาจากไม่ได้มีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร จึงไม่มีหลักฐานให้อนุชนรุ่นหลังได้สืบค้น เพียงแต่เป็นการสืบทอดศิลปะผ่านการเรียนรู้และประสบการณ์จากอดีตสู่ปัจจุบัน ดอกพุด ดอกรัก ดอกดาวเรือง ดอกบานไม่รู้โรย และกลีบกล้วยไม้ รวมถึงดอกไม้พื้นถิ่น อันเป็นวัสดุจากธรรมชาติที่หาได้ง่ายจากท้องตลาด หรือสวนดอกไม้ใกล้เคียง นำมาบรรจงเรียงร้อยเป็นมาลัย คืองานหัตถศิลป์ที่จันนุชอุดม ประธานชุมชนคุณธรรมหมู่สี่ ตำบลคลองขวาง อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีสืบทอดให้กับลูกหลานเพื่อส่งต่อทักษะในการเลี้ยงชีพ และอนุรักษ์ไว้ซึ่งศิลปะหัตถกรรมไทยอันทรงคุณค่า
ก็เดิมทีคุณแม่ได้เป็นบายศรีอยู่แล้วแต่นี้เราก็พอดีว่าเห็นว่างานนั้นอ่ะมันก็พอจะเป็นยั่งยืนได้เราก็เลยมาต่อยอดด้วยการ ร้อยมาลัยเพิ่มอันนี้พอเสริมไปแล้วเห็นว่าธุรกิจนี้มันน่าจะอยู่ได้ยั่งยืนเพราะแม่แก่แล้วเราก็เลยว่าเอ้ยนอกจากร้อยมาลัยแล้วเราน่าจะปลูกวัสดุ ใช้กันเองในหมู่บ้าน ก็รวมกลุ่มกันให้มีการสอน สอนคนในชุมชน เราก็เลย คิดค้นลายมา อะไรมาแล้วก็เลยสอนขยายงานก็พอขยายงานเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ไปจดเป็นวิสาหกิจชุมชนมาลัยบายศรีเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด
ด้วยประสบการณ์และความเพียรพยายามที่จะรักษา สืบทอด และต่อยอดงานหัตถกรรม อีกทั้งผลงานการร้อยมาลัยอันประณีต สวยงาม ของจันนุชอุดม สามารถพัฒนาเป็นสินค้า มีลูกค้าให้ความสนใจ เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ และยังคงรักษาไว้ซึ่งมรดกแห่งภูมิปัญญาไทย ควรค่าแก่การเป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริม สนับสนุน การอนุรักษ์ฟื้นฟู ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดนนทบุรี